ฉันจะมา dance dance โอเย step เอ เอสวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นเกม ARK Survival Evolved กันนะครับในคราวนี้ก็จะไปจับไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาครับมันจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับ เราก็จะไปหาไดโนเสาร์ตัวใหม่มีชื่อว่า Titanosaur นะแล้วก็ไปเจอมาแล้วด้วยก็เลย มาเล่นจับมันดีกว่าแล้วก็ไปอ่านมาเรียบร้อยว่าจับยังไงเพราะว่าตอนแรกก็เอาหาไปยิงแม่งไม่สลบต้นตีนอะไรเลยครับ แล้วแม่งก็จะมากระทืบเราด้วย มันอยู่ตรงนั้นใช่ป่าวะน่ะใช่ปะ นั่นหมันป่าวะนั่นหรือภูเขาดูก่อน เหมือนมันติดภูเขาด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ กำลังจะไป ตรงนั้นโอ้ตรงนั้นก็มีมันเหมือนกันเว้ย มีทั้งสองที่เลยเนี่ยเอ๊ะ แต่เราไปตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยตรงนั้นมีสัตว์กินเนื้อว่ะแล้วเหมือนมันจะสลบไม่ได้นะตัวนี้ สลบไม่ได้ แม่งไม่มีทางสลบเลยแล้วเวลา มันโทนเทมได้แล้วมันก็จะเลือดมันก็จะลดเอ้ยเลือดมันลดสิมันจะไม่กินเลยมันเป็นสัตว์ที่ไม่กินอะไรก็คือเอาไว้สำหรับบุก เผ่าในพวกเซิร์ฟ PVP เห็นว่าตัวเนี้ยนะแม่งอยู่เฉยๆเราไม่ยุ่งกับมันดีกว่าใช่ไหม ให้มันไม่ต้องมากระทืบเรา มันติดหรือเปล่าวะถ้าติดอย่างนี้ก็เป้านิ่งแม่งก็ สุดยอดไปเลย ป่ะตัวใหญ่ไอ้จัดแม่งเหมือน Godzilla ก็ไม่รู้นะว่าป่ะ เห็นว่า Godzilla แม่งเดินสองขาที่แม่งเดินสี่ พ่นไฟได้ป่ะสัตว์เลเวลเท่าไหร่ เลเวล1โอ้ ง่ายแน่นอน <laughs> ลองยิงว่ามันจะทำแต่ว่ามันจะเอาหางฟาด แบบ บอลโทหรือเปล่า อุ้ยเหี้ยถีบหน้ากูเต็มเลย โอ้อยู่เฉยๆไปก็ดีไอ้แส <laughs> โอ้อย่าตามผมมาเลยครับ เล็งยิงอย่าปาขี้แต่มันโอ้โหแม่ง กระทืบหน้ากูเลย <laughs> โหดตัดมาก แล้วมันก็วิ่งตามเราไม่ได้มีแอคแท็กมันมีแค่นี้เองเหรอวะ มันกระทืบเท้าขวาเท้าที่สี่ของมัน นับจากซ้าย ซ้ายบน โอเค เดี๋ยวลอง ตีอุ้ยเฮียเสียงดังมาก เท้าแม่งใหญ่กว่าใจแกนโนโซลัสเลยมั้งเนี่ยโคตรใหญ่ชิบหายเลย โอ้โหแล้วจะเทมไงวะเนี่ย แม่งมันต้องเราต้อง headshot มันอะ ต้องเอาเครื่องยิงมา headshot มันแล้วมันก็จะสลบโอเคมึงอย่าเอาหัวเข้าไป ถ้ามันเอาหัวเข้าไปในไม้กูจะยิง headshot ไง ไม่ในหินพูดผิดนี่นายสัตว์ อ่ะถ้าเราต่อยมัน แขนนี้มันจะกระทืบเราอันไหนวะตีนไหน อ่ะ โดนดิไม่เฮียไม่โดนเว้ย the fuck อ่ะตีนไหนอุ้ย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 เฮียเฮียเฮีย แม่งสองตีนเลย <laughs> อุ้ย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  แม่งเอ้ยต้องเอาล่อมันออกมาก่อนต้องล่อมันออกมาจากหิน เราต้องเฮดตัวอะไรวะแพชชี่ ต้องล่อแม่งออกมาคุณครับผมอยู่นี่ครับ ยิงให้มันมาหาเราแค่นั้นแหละ โอเคหัวมันออกมาจากหินยังจากภูเขา กวนตีนว่ะ คือแม่งเอาหัวเข้าไปหินแล้วเราต้อง headshot มันเนี่ยพูดสองรอบปะเนี่ยไอสัตว์ กูมันคงจะบอกว่ากูไม่มึง tame หรอก โอเคหัวมาหัวมาติดอยู่งั้นแหละโอเค ให้มันอยู่เฉยๆถ้าเราหนีแล้วมันน่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆวะไอ้แม่งก็ไม่อยู่ โอเคนะเดี๋ยวไปขี่คูซอแชมเปี้ยนคูซอของเรา แล้วเดี๋ยวมา tame ตัวนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยว tame ตัวนั้นดีวะ ตัวนั้นถ้าตัวนั้นใช่ตัวที่เราเห็นตรงตะเกีย ใน ตรงมันมีสัตว์กินเนื้อเยอะตรงนี้มันเป็นสไปโนซอร์เกิดเนี่ย ถ้าตัวนั้นมันอยู่เฉยเราก็อาจจะเอาตัวนั้นแทน อยู่เฉยปะวะเออว่ะอยู่เฉยจับง่ายงั้นเอาตัวนั้นดีกว่า <laughs> ไป เลยตัวนี้แม่งแบบมันไม่ได้จับง่ายเหมือนตัวอื่นนะแม่งต้องเอามายิงหัวแล้วยิงไม่โดนก็ ก็ไม่เทมา <laughs> กูเอาคูเอสซอไปด้วยกูน่าเอามั้งแต่ตอนแรกว่ะ what the fuck นั่งเลย แต่แล้ว ไม่รู้ต้องยิงกี่นัดนะ headshot เนี่ย มันถึงจะสลบแล้วอะไรวะค่า ไอโชเปอร์ที่มันทำ ค่าอะไรวะค่าไม่ใช่ตามไม่น่าโชเปอร์มันอะที่แบบ อันเนี้ยไหนวะ ไอเฮียโทเพอร์ที่เราก็ไม่เห็นกันโทเพอร์คือค่าโทเพอร์มันประมาณ 80,000 แล้วไอเฮียนี่ยิงทีละ70เรื่องยิงกี่นัดก็ไม่รู้นะเนี่ย 10,000 นัดมั้งไอสัตว์ โอเคบาคูเอสต่อพอมันเห็นปะเอานี่ไปเลย เอาไปยิงมันไอตัวเชี่ยนั่นอยู่เฉยๆหรือเปล่า ตรงนี้แม่งน่า tame กว่าวะมันอยู่ มันสงบอะตรงนั้นแม่งมีแต่ตัวแดกเนื้อกลัว tame แล้วแบบ มันสลบแล้วก็ โดนแดก โอเคตัวนี้อยู่เฉยๆแล้วอยู่เฉยๆแล้ว กูประกันว่าหลังจากที่เรายิงนี่แม่งต้องแบบ ขยื่นแล้วกูก็เล็งยิงแม่งไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ พอมายังโอเคนะ เข้าอย่างนี้ไหม เข้าไปใกล้ใช่ไหม อยากลงจอดวะ ลงจอดไม่ได้ โอเคเหตุผลที่ต้องเอา quest ต่อเพราะอะไรเขาบอกมาว่าถ้าเราตั้ง level up โอเค ถ้าเราตั้งฐาน นะตั้งฐานอยู่บนพื้น แล้วเรายิงใส่หัวตัวนี้มันจะมาทำลายฐานเราหมดเลยเว้ย คือแม่งเป็นตัวบุกเผาใน PVP ของแท้เอาบุกบ้านอะถล่มเลย โอเคจะโดนเนี่ย โอ้ headshot กี่นัดก็ไม่รู้นะ เล็งก่อนเล็งก่อน เล็งเฮ้ย ไม่โดนตะฟัก โอ้เน่ามากโดนไหม โอ้ยสลบไปดิไม่สลบว่ะเฮียไม่สลบโอเคโอเคเดี๋ยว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 ไม่โดน เฮีย headshot headshot อย่าไปไหน เนี่ยแหละที่แม่งยาก แม่งบอกให้กู headshot ว้าว มันแค่เลเวลหนึ่งกูยิงกี่นัดก็ไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เอาหัวเข้าไปลำพร้อมเหรอนี่ <laughs> กวนตีนน่ะไอ้สัตว์กัดแม่งโอเคไม่ต้องกัดไม่ต้องกัดอยู่นี่ต้องใกล้ใกล้ใกล้เนี่ย เราต้องแบบ ด้านๆหน่อยอ่ะเงี้ยเต็มหน้าเลย <laughs> โดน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 เอาเข้าไปไง <laughs> เฮีย ออกมาเอาหัวออกมา เล็งอยู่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 ไปไหนไปไหนเออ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  อย่าเบิ้งขยื่นได้ไหมจ๊ะเฮ้ย แปะไม่อู้ไปรับเองไปรับเอง ไม่โดนเว้ย <laughs> กูเกลียดไอ้ภูเขาเนี่ยไหวสัตว์ <laughs> มึงเอาหัวออกมา มันเป็นหากับก้อนหิน ออกมา กูไม่ออกไม่ได้ไหมกูไม่ให้มึงจับแน่นอน โอเค นั่นแหละหัวมึงเอาโอ้ยเหี้ย ตอนแรกนึกว่าจะจับแป๊บเดียวนะประมาณกูว่า กี่นัดแล้วก็ไม่รู้ยิง4 นัดแล้วมั้ง5 นัด โอเคหันมา เอาเครื่องหันมา Hello แปม แปม โดนอีกแล้วสลบยังสลบยังยังไม่สลบเว้ยยังจะหนีต่อยังจะหนีต่อแล้วเขาบอกว่าในเซิร์ฟ PVP อ่ะเวลาเผ่าไหนกลาง tame ตัวเนี้ยนั่นคือแบบว่าเรามีแผนที่จะไปถล่มเผ่าใดเผ่าหนึ่งในเซิร์ฟนั้นเพราะนั้นระวัง จะมีคนมาฆ่าเราก่อนที่จะ tame ไอเชียนี่ตัวนี้อ้าวสลบปะเหรออย่าง ฮัลโหล มีอะไรไหมคะ เอ้าสวัสดีตอนเช้าเนี่ยเอ้ย ไม่โดนโดนโดนละโดนละโดนละสลบ สลบสักทีเถิด เอาเฮียโยกเยกมาใหม่ What the fuck รู้วันนี้คงไม่เสร็จหรอกว่ะ <laughs> กี่นัดเนี่ยเฮ้ยตกขาพ่อมึงเหรอ ลงมามึงลงมาเลย เอาละบรรลัยละ ไอ้ควายลงมา ดูนกโง่กูลงไม้ต่ำนี่โอ้แมง โอ้ยเต็ง คือกูวางริมไปใช่ไหมเนี่ย ลาออกกูจะตกเลยมาตบมาก ไม่โดนโอเค โอ้ย โอ้ย โอ้ยคุณครับเมื่อไหร่กูจะได้เทไหมเฮียนี่ครับพระเจ้า โอเคมันออกมาตรงนี้ละ ดีมาก แล้วมันก็เลี้ยวกลับไปโอเค ไอตัดมานี่ มึงมานี่ มานี่เลย โอ้ย พ่อมึง ไป The fuck กูเนี่ยไม่อยากจะคอมเมนต์เฮียกับตัวนะครับ กับการที่มึงเอาหัวมึงมุดเข้าไปในภูเขาเฮียเนี่ย ฮะ ไอสัตว์ พอกูมางั้นก็หันไปอย่างอื่นนะอีกหยอกเฮ้ยแม่ง โอเค โอเค มันเป็นเฮียอะไรกับหินมะไอสัตว์ แม่งไม้ใกล้เอามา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 เอาหัวมึงมาเอาหัวมึงมา เอ้ยไม่โดน งั้นเราก็จะหน้าด้านไปใกล้สัตว์เลย มึงครับมึงครับออกมาหน่อยครับไอ้ห่า เนี่ยแม่งเสียเวลา สลบยัง สลบยังสลบยังเฮ้ยสลบยังวะ เอาเฮียติดโอ้ไอ้เฮียควายที่ว่า สลบยังเฮียนั่งยองนี่สลบใช่ไหม อ้าวมันขี้เหรอ What the fuck โอ้ยห่าเอ้ยแม่งนั่งขี้ <laughs> นึกว่าตลกหลอกกู คุณหลอกดาว ควย คนหลอกดาวไม่โอ้โหแค่นี้ไม่โดนพระเจ้าเอ้ยยิงแม่งเลย ยิงแม่งอีกดิ หันได้กวนตีนป่ะมันจะโดนแล้วแม่งหันเว้ยนะกูโอ้ย ฟัก แท็กซี่ มาละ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 มาไหนไหนหัวมึงอยู่ไหน headshot bitch อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยไอ้เหี้ย <laughs> อยากจะร้องไห้จัด ดูแม่งหัวมันเนี่ย ไม่ใช่หินเหี้ย เอาติดเอาไอ้สัตว์เอา ลงจอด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  เฮ้ยแหละสลบสลบ แล้วมันก็หันมาทางขวาแล้วแม่งก็ค่อยๆไป เอาเฮียตก อ๋อคุณคนนี้แบบ ไอสัตว์ยากจริงตบแม่งเลย สลบสิครับอีดอก รอหายแล้ว ฮะ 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 สลบ มึงช่วยสลบหน่อย มึงเกาหัว <laughs> แม่งเลย ฝนก็ตกอีก คุณครับได้โปรดสิครับ ให้กูเทมนะครับมันยากตรงไหนครับอย่าจอดอย่าเพิ่งจอด อยู่ไหนครับคุณโอเคหัว เฮ้ย ว้าว What the fuck คุณอยู่เฉยๆก่อนคุณอย่าหัวเข้า บางครั้งการมาเกิดอย่างนี้ก็ไม่ได้ข้อดีของสำหรับกูนะเพราะว่ากูเทมยากจริงๆเลย ดูกวนตีเนี่ย เค โอเค หน้ามึงอยู่ไหน <laughs> หาหัวไม่เจอ <laughs> โอ้ยฟ้าแม่งเลย คุณครับ คุณครับ กัดแม่งออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมาเดี๋ยวนี้ เออ นั่นแหละออกมาซะออกมาซะ สลบสิ สลบสิ สลบอย่าเอาเข้าไป อย่าเข้าไป แม่ง <laughs> มันยากเลย ไปแล้วมันอยู่หินนี่แหละใช่ไหมเออโอเคย้ายนี่การย้ายในน้ำมันยังมีปิงอย่าลงไปมีปิงนะจ๊ะเดี๋ยวปิงแดกเรา แต่เอาตัวเหี้ยมันอยู่บนภูเขาเนี่ย <laughs> ดูดิ เนื้อเสาแม่งบ้านก้อนหินนะจ๊ะ เฮ้ย แปะ แล้วก็มาที่ภูเขาเดิมนะครับคนคนนี้พระเจ้า ว้าว โดนไหม ตอนนี้กูเริ่มเซ็งแล้วแชท ทุกคนครับ กูเทพี่นี่มา15 นาทีได้มั้ง ฮัลโหล ว้าว ออกมา จากก้อนหิน ตั้งแต่จับมาสามมากูไม่เคยโมโหขนาดนี้ <laughs> เอ๊ะ แม่งอย่ามุดอย่ามุด ห้ามมุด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 เอ้ยหัวมึงไง หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนหัวเอกแปะ โอเค ฉันเริ่มไม่พอใจแล้วนะ จะฆ่าแม่งทิ้งเลยจ้ะ ไอ้ห่ายากจริงๆ อย่าพึ่งจอดอย่าพึ่งจอดอย่าพึ่งจอด เฮ้ย เฮ้ย แปะเห็นป่ะเวลาโดนคอแม่งจะไม่แบบไม่ค่อยจะเจ็บเว้ย ไอสัตว์เวลาโดนหัวนี่โอ้โห จะอยากจะถุยใส่หัวโดนหัวให้ช็อตเลยเอ๊ะเจ็บ แต่ไม่สลบสักที แม่งไปอ่านไกด์มาแล้วแม่งบอกให้ทำอย่างนี้ไกด์แม่งหลอกกูวะเนี่ยไอสัตว์ ไม่ตายเอ้ยไม่เทไม่สลบสักทีเลยดูได้ใส่แซดโดเมื่อไหร่แซดโดแม่งก็หนักชิบหายหนักตั้ง200เนี่ย เฮ้ยโผล่หัวมันพ่องเหรอฮะ โอ้โห ถ้าก้อนหินมันทะลุก้อนหินได้กูจะไม่ว่านะแต่นี่แบบ <laughs> แมง โอเคแล้วต้องพยายามไป ตอนนี้ Titanosaur นี่คือสัตว์ เนื้อสัตว์ที่โหดสัตว์ของแท้ครับ ปัจจุบันนี้ ใจแกนโนรัสแม่งได้ตกรอบไปแล้วไอตัวที่นี่แม่งโหดตัดแทน รัวรัวนี่คือรัว สลบสลบ please สลบ please สลบ โอ้ยกี่นัดเนี่ย โอ้ แม่งทำได้จะจบหลายรอบแล้ว ก็อย่างที่บอกนะทุกคน ไอ้ค่าสลบมันอะ torpor น่ะ torpor จะหยุดก็หยุดนะ torpor มัน 80,000 เว้ย แล้วไอ้เฮียนี่ยิงทีละ70หรือไม่รู้นะ 80,000 จริงก็แบบไปอ่านมาแม่งบอก 80,000 แต่กูยิงแม่งไม่สลบสักที มันนั่งทำแล้วแม่งต้องนั่งขี้แน่เลย เอ้ยเจ็บยากจังเฮีย มันนี่ซะอย่างนี้เลยไอ้อ้วนไอ้ตัวใหญ่ จะยิงแม่งกี่นัดก็ไม่รู้เนี่ยยิงมานัดมาก โอเคโอเคอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดหัวมาใกล้แล้ว headshot headshot <laughs> ไม่โดน ไปไกลนิดนึงโอเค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  โอเคจอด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  stop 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 หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนเอาหัวขึ้นมา โอ้ โหตายเลย What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ยยิงมาหลายรอบแม่งตาย <laughs> อะไรของแม่งอะดู โอเค ยังมีอีกตัวหนึ่ง ยังมีอีกตัวหนึ่ง อ่ะฮะ อย่าเพิ่งเสียใจไปครับโอเคป่ะเราไปเทไอ้ตัวนั้นกันดีกว่า นะอย่าตายนะได้โปรดมึงอย่าตาย <laughs> แม่งเอ้ย ยากอะไรเนี่ย โอ้ ขอได้โปรดตัวนี้ผิดได้ขอให้ tame เร็วๆ tame ไวๆ tame ให้ไวที่สุดโอ้ยเหี้ย Spinosaur มาแล้วบอกแล้วแม่งสิ่งที่เกิด Spinosaur แต่เอ้ยอะ ยิงใส่แม่งจนจะตายหาเลยโคตรเหี้ยปะล่ะ เหี้ยจริงโอเคหัวอยู่ใกล้หัวเอาหัวลงมา โดนละ ไม่โดนฟัก ไอ้เหี้ยอึดมาก อึดจริงๆ จะฆ่าแม่งตายหายแล้วยัง tame แม่งไม่ได้เลยทุกคน มาตบป่ะ มาตบไหม ก็เหี้ยนะครับ Headshot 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 อ้าวเหี้ยกระสุนหมด What the fuck ทุกคนนะ กูจะฆ่า Godzilla ตายห่าอยู่แล้ว แม่ง ไอ้สัตว์ ยัง tame ไม่ได้เนี่ยโคตรเหี้ยเลย แม่งไกลแม่งหลอกกูให้ยิง catapult ใส่ไอหัวไอ้สัตว์นี่โอเค เอาหัวมึงมา เอาหัวมึงมาไอ้ ไอ้ ไอ้ <laughs> โอเคกูฆ่า Godzilla ตาย ถ้าเชี่ยนั่นมันจะจับยากนะยิงหัวให้ช็อตมากเกินไปใช่ไหม <laughs> มีวิธี tame เว้ย tame เทพมากเดี๋ยวมึงดูทุกคน อ้าวอ้าว Titanosaur ของกูแล้วอ้าวไอ้เหี้ยยิงหัวมาตั้งนานโอ้โหยิงหัวมาตั้ง <gasps> ยิงมาตั้ง 2-3 ชั่วโมงอ่ะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเนี่ยดูดิ แม่งไงสุด ทุกอย่างที่เวลาทั้งหมดที่เสียไปก็คุ้มค่าใช่ไหมเนี่ยกับการ tame Titanosaur ตอนนี้เจโตโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยครับทุกคนแบบ ทำมันเป็นเกือบทั้งวันเลยทั้งวันนะสุดเราก็ได้มาแบบ มาขี่มาแล้วอ่ะเจโตกูแบบแค่ ต้องทนนะครับก็เวลา tame มันต้องอดทนครับถ้าไม่อดทนจะ tame มันได้ครับโอเคนะทุกคนต้องอดทนแบบผมนะครับแล้วทุกคนจะ tame ได้ผมบอกว่าเลยโอเคตอนนี้ก็จะเอามันมาใส่ saddle แหมภูมิใจนะกูจับกู tame แม่งได้ โอ้โห ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดเลยโอเคมันมาใส่ saddle ดีกว่ามา test ตัวนี้กันแหมตายละโอเค เอาโอเค saddle อันนี้โอเค อยู่ใกล้ๆมันโอเคเอามานี่สิ ไปขี่ทำหานะครับ เอามานี่ เอาของมาแล้วเอา saddle มันมาใส่ saddle แม่งหนักตั้ง200คิดดูดิ แม่งเดินไม่ได้หนักเฮียโยนทิ้ง แล้วก็ไปอยู่ใต้ตีนมันแล้วก็เก็บ แล้วฝนก็ตกอีกแล้วโอเคเอามาใส่ saddle ตัวนี้มันกินอาหารได้ไหมเนี่ยมันกินแล้วกิน กูไม่มีผลไม้มันกินไม่ต้องกินแล้วกัน แล้วเขาบอกว่ามันจะหิวจนตายใช่ไหม มันจะไม่กินอะไรเลย กูก็เห็นด้วยแหละมันเอาไว้สำหรับถล่มบ้านนะเอาไว้ขี่ดีกว่าจัดขี่ Godzilla เกดโด ตัวบุกบ้านของแท้ตัวงานที่ตาย ที่ไปยิงตาย <laughs> ก็เหี้ยแหละ ยิงตายมันกี่ตัวไอ้สัตว์แม่ง แต่เราก็ต้องอดทนนะครับในการ headshot มันอย่าไปยิงตามตัวไม่มันจะตายง่ายนะต้องอดทนแบบผมนะบอก2รอบแล้ว ทุกท่านจะ tame มันได้ ทุกรอบครับถ้าอดทนโอเคกูเหยียบอะไรตายเนี่ยแม่งเดินช้ามาก โคตรช้า กระทืบลงใช่ไหมท่ามันโอ้โห <laughs> ปลาตายห่าหมดเลยเหม็นตีนใช่ไหมเนี่ยโอเค สุดยอดเลยเหม็นขี้ตีน นะฮะมันว่ายน้ำเนาะไอ้เหี้ยเหยียบปลาตายเลยอ่ะถือแปม ปลาแซลมอนตาย <laughs> แม่งเดินช้ามากไอ้นั่นซาโกะ ถ้ามัน level up ได้เนี่ยเหมือน level up ไม่ได้แม่งฆ่าหลายตัวโอเคมันเลเวลไม่ได้แน่เลยวะ เห็นป่ะบอกแล้วก็คือปล่อยให้มันหิวตายอ่ะ มันเป็นไดโนเสาร์แบบชั่วคราวอ่ะเราเก็บมันไม่ได้อ่ะเขาบอกมาอย่างเงี้ย โอเค งั้นเรามันลงน้ำไปจมน้ำตายเลย มันหายใจได้ป่ะวะ โห เข้าไปเข้าไปจำได้ว่าตรงนั้นมันมีอัลฟาแมกเกลดอนใช่ไหมว่ายน้ำได้ฟรีซว่ายน้ำ ว่ายแล้วว่ายยังว่ายแล้วว่ายใช่ไหมว่ายแล้วเว้ยว่ายแล้วเว้ย นี่คือ Godzilla จัด <laughs> แม่งเหมือน Godzilla กระทืบ กระทืบตรงนั้นดีกว่า มีปลาเพียบเลยไอ้เหี้ยเดินไวกว่านี้ไม่ได้ <laughs> แม่งตัวสูงแบบว่า น้ำแม่งดูตื้นมาเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ น้ำจริงมันก็ลึกเนี่ยดิเหี้ยโคตรตื้นอ่ะทืบ เปียง โดนเลยนั่นไงอัลฟาแมกกาดอน มึงตายแน่โดนตีนกูแน่เหม็นตีนตายครับ ได้ข่าวว่าไทแทนนี่ขี้ตีนเหม็นใช่ไหมตูม ไอเท้าทุ่มนี่น่าสำหรับทำลายกำแพง PVP เนี่ยแหละแมกกาดอนนะจ๊ะเห็นป่ะอัลฟา ถีบหน้าแม่งเลยเฮ้ย กระทืบดิเอ้าแม่งกระทืบไม่ได้บัดซบมาก มันอ๋อตามไม่น่าหมดถุย ตามไม่น่าหมดให้มันเพิ่มก่อน <laughs> พร้อมนะกระทืบนะกระทืบนะเฮ้ยตูมตายห่า one shot เย็ดโดกระทืบแมกกาดอน one shot <laughs> หลายรอบ มึง ไปขึ้นฝั่งดีกว่าแล้วก็ปล่อยแม่งไว้อย่างนี้เอาแม่งกลับบ้านไม่ได้อะ แม่งใหญ่เกินไปบ้านคุณไม่มีที่วาง ไดโนเสาร์เยอะที่บ้าน สูงจริงๆครับไอ้เหี้ยตัว ตัวแม่งเท่าเกาะเล็กหนึ่งเกาะเลย เหี้ยพอดีเลยอ่ะพอดีเลยมั้งเนี่ย บวกกระหางอ่ะไอสัตว์ตูม ตายทั้งเกาะไอสัตว์ ตัวซีทำอะไรได้ไหมกดไม่ได้โอเคไม่มีอะไรแล้ว อ๋อคลิกขวากระทืบเท้าหลังไอ้เหี้ย ฉันจะมา dance dance โอเย step เอ เอ step เอ เอ step เอ ไดโนเสาร์เต้น ถ้าทุกคนสนุกก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆทุกคนให้พวกเขาดูด้วยนะครับผมชื่อ NoPee แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเพียว